สวัสดีครับ มีคำถามนะครับว่า ผมมาอยู่ที่อเมริกาได้ยังไงนะครับ แล้วก็ทำยังไงถึงจะมาอยู่อเมริกาได้ แล้วอยู่แล้วมันดียังไงนะครับ ก็เดี๋ยว เราลองคุยกันเรื่องนี้ดูนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรทางการแพทย์ก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ว่ามัน ผมมาได้ยังไงนะครับ ก็ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นทางสายทางด้านการแพทย์เท่านั้นนะเพราะว่าสายอื่นผมก็ไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะไม่สามารถที่จะ พูดอะไรได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็คือจบแพทย์ที่ประเทศไทยโตที่ประเทศไทยมาตลอดเลยนะครับ จบแพทย์แล้วก็ใช้ทุนนะฮะใช้ทุนเหมือนปกติฮะครบเสร็จปุ๊บแล้วก็สอบมาต่างประเทศนะฮะแน่นอนว่าคนที่จะมาต่างประเทศอย่างอเมริกาหรือประเทศอื่นอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีความอดทนนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นนะฮะมากกว่าคนทั่วไป เพราะว่ามันจะต้องลำบากแน่ๆนะครับ อันนี้บอกเลยนะครับ เพราะว่าอย่างเช่น เราต้องรู้ว่าเราจะไปแข่งขันกับคนที่ต่างประเทศนะฮะ คนที่เขาเป็นเจ้าของภาษานะ พวกนี้แน่นอนว่าอยู่ประเทศไทยภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ต่อให้เราเรียนมาเราก็ไม่ค่อยได้ใช้มันอยู่ดีนะฮะ ก็เราจำเป็นจะต้องเพิ่มทักษะในการใช้ภาษา ข้อสอบอะไรอย่างนี้เราก็ต้องอ่านให้มันแม่นๆแล้วก็เราจำเป็นจะต้องทำให้เต็มที่เพื่อให้เราได้คะแนนดี เพราะว่าเราต้องอย่าลืมนะครับว่าต่างประเทศเวลาที่เขาดูเราเนี่ยเขาจะดูหลายๆอย่างนะครับ อย่างหนึ่งที่คนเอเชียเก่งก็คือเรื่องของการสอบนะครับ ตรงนี้ถ้าเราสอบได้คะแนนไม่ดี อย่างนี้เขาจะเลือกเราทำไมอะฮะถูกไหมฮะเขาเลือกของคนประเทศเขาน่าจะดีกว่า เราจะต้องทำอะไรให้เรามีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามการสอบไม่ใช่สิ่งเดียวนะครับที่จะทำให้เรามีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นนะฮะ ของทางอเมริกาเนี่ยมีการให้ความสำคัญกับลักษณะทักษะอื่นๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าท่านมีงานวิจัยอะไรบ้าง เคยทำงานวิจัยยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยหลายๆคนได้นะครับ การทำงานเพื่อสังคมตรงนี้สำคัญนะครับ เช่นว่าท่านเคยเป็นอาสาสมัครนะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเคยทำเป็น intern บริษัทอะไรมาก่อน ความรู้ที่นอกเหนือไปจากการแพทย์นะอันนี้เป็นทักษะการเข้าสังคม ทักษะการเป็นผู้นำต่างๆ พวกนี้การช่วยเหลือสังคม การที่มีจิตอาสา พวกนี้ช่วยหมดนะครับ การที่เราทำอะไรมากๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนที่ต่างประเทศได้มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราสอบ เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแค่คะแนนสอบอย่างเดียวนะฮะ คนอเมริกาเขาก็มีแนวโน้มที่จะเลือกคนที่จบที่อเมริกานะครับ ถ้าเขาจะเลือกคนที่จบที่ประเทศอื่น คนคนนั้นจะต้องมีอะไรที่แตกต่างไปจากคนอเมริกาอย่างชัดเจน จะต้องมีอะไรที่ดีมากๆนะครับ เขาถึงจะเลือกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็ คือถ้าเรามีความสามารถหลากหลายฮะเรามีจิตอาสาเราเคยทำงานอะไรมาก่อน เรามีงานวิจัยนะเรามีความสามารถอะไรที่เราสามารถแสดงให้เขาเห็นได้นะครับ นอกเหนือไปจากคะแนนสอบตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาพิจารณาเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมก็จริงๆตอนช่วงที่ผมเรียนคณะแพทย์อยู่เนี่ยก็มีการทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับอย่างหนึ่งที่ผมทำแล้วคิดว่ามันได้ประโยชน์มากๆก็คือว่าการ ที่ผมทำเรื่องของการประชุม นิสิตนักศึกษาแพทย์เอเชียนะฮะตอนนั้นมีอยู่ประมาณ10ประเทศที่เข้าร่วมนะครับแล้วก็มี จำนวน คนที่เข้าร่วมทั้งหมดประมาณ400คนผมก็เป็นประธานในการจัดการประชุมที่ประเทศไทยในปีนั้นนะครับก็ มันก็ลำบากนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าการเรียนของเราก็ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเรียนแล้วผมก็จะต้อง drop ในช่วงนั้นไว้2อาทิตย์แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าผมไม่ไปสอบนะครับคือการเรียนตอนช่วงนั้นผมเรียนวิสัญญีอยู่นะครับเป็นเรื่องดมยานะฮะช่วงนั้นก็สัก3อาทิตย์ผมก็ต้อง2อาทิตย์ที่เขาเรียนกันผมก็ไม่อยู่นะครับก็ไปทำงานพวกนี้จัดพวกนี้แล้วก็เหลืออาทิตย์เดียว ก็ต้องทำทุกอย่างให้ทันแล้วก็สอบเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมบอกว่า จริงๆเนี่ยการเรียนมันไม่ใช่ทุกอย่างครับประสบการณ์อย่างอื่นที่นอกเหนือไปจากการเรียนเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับถ้าเราจบไปแล้วเนี่ยถ้าท่านมีโอกาสที่จะคว้ามันไว้ได้เนี่ยรีบทำดีกว่าครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากในอนาคตนะฮะตอนนั้นผมก็ทำแล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะฮะทำให้เราประสบผลสำเร็จในหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเรามีวิธีการบริหารคนการติดต่อกับหน่วยงานราชการการคุยการใช้ภาษาต่างๆเพราะว่าเวลาที่ผมจัดงานพวกนั้นเนี่ยเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับเนื่องจากว่าประเทศอื่นเขาก็ใช้ภาษาอื่นของเขาใช้ภาษาญี่ปุ่นใช้ภาษาอินโดอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้นะครับที่เขาไม่สามารถที่จะพูดภาษา ไทยได้เราจึงสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษตรงนั้นก็เป็นการฝึกภาษาอย่างหนึ่งฝึกการติดต่อกับประเทศต่างๆนะครับติดต่อกับรัฐบาลประเทศต่างๆหน่วยงานของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้มันเป็นการช่วยทำให้เวลาที่เราไปสมัครเรียนต่างประเทศมันก็จะมีโอกาสที่จะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตรงนั้นก็แนะนำนะฮะ ทีนี้ หลังจากที่ผมผ่านการสอบพวกนี้มาแล้วทำประวัติของตัวเองเขาเรียกเป็น curriculum เป็น CV นะครับง่ายๆทำพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็เวลาที่เราไปนำเสนอตัวเองต่อสถานที่สอบพวกนี้เราก็ ต้องมีตรงนี้ไว้ด้วยนะครับทีนี้เวลาที่เรามาอเมริกาเนี่ยก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันเนื่องจากว่าเราก็จะต้องตะลอนสัมภาษณ์ตามโรงพยาบาลต่างๆที่เราร่อนใบสมัครไปนะครับว่าเขาจะรับเราหรือเปล่านะครับเราก็ ไปคุยนะฮะแน่นอนว่าเวลาคุย เรื่องการสัมภาษณ์ตรงนี้ก็สำคัญนะครับในอนาคตผมอาจจะมาคุยเรื่องว่าเวลาผมสัมภาษณ์เนี่ยผมทำยังไงบ้างนะครับแต่คร่าวๆก็คือว่า เราจะต้อง พยายามทำให้เขาคุยในเรื่องที่เราต้องการจะคุย นะฮะพยายามทำให้เขาคุยในเรื่องที่เรารู้ดีที่สุดอย่าไปคุยในเรื่องที่เขารู้ดีอย่ารอให้เขาถามนะครับเพราะว่าแบบนั้นเนี่ย มันจะเป็นการที่เราเสียเปรียบถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือโดยทั่วๆไปเวลาที่เราเข้าไปในห้องของคนสัมภาษณ์เราอาจจะเกรงนิดนึงเราอาจจะดูว่าในห้องของเขามีอะไรอยู่เราอาจจะทักเรื่องนั้นเช่นเราเห็นรูปครอบครัวเขาวางอยู่ก็บอกว่าโอ้เนี่ยครอบครัว อยู่เมืองนี้มานานแล้วหรือยังนะครับ หรือคนไหนที่ มีอุปกรณ์กีฬาอยู่ในห้องนะฮะในที่อเมริกาในบางคนเขาชอบกีฬาเช่นฟุตบอล บาสเกตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ชวนเขาคุยเรื่องนั้นอาจจะเป็นการละลายพฤติกรรมทำให้เขารู้สึกว่าโอเคกับเราเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราก็ชวนมาคุยหรือบางครั้งเราก็เสนอเรื่องที่เราจะคุยอย่าไปรอให้เขาถามนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นการช่วยทำให้เราคุยกับเขาได้ง่ายขึ้นแล้วก็โอกาสที่เขาจะชอบเราก็สูงขึ้นนะฮะ เราก็ต้องผ่านด่านเรื่องการยื่นคะแนนเรื่องการสัมภาษณ์นะฮะเยอะแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้รับเลือกมาเรียนนะครับ การเรียนที่อเมริกาเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยู่ในประเทศเราเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นการเปิดโลกกว้างทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับการออกนอกประเทศเนี่ย มันทำให้เราเห็นอะไรใหม่ๆเห็นว่าโลกเรามีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ทราบนะครับ ต่อให้สุดท้ายเราตัดสินใจว่าโอเคเราไม่อยู่อเมริกาเราจะกลับเมืองไทยนั่นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอย่างน้อยเราก็ได้มาเปิดหูเปิดตาเจอสิ่งใหม่ๆทำให้รู้ว่ามันมีเทคโนโลยี มี ระเบียบวิธีการคิดมีองค์การต่างๆนะครับมีลักษณะของการเมืองการปกครองการใช้ชีวิตต่างๆที่แตกต่างไปจากประเทศไทยซึ่งเราจะเอาของพวกนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนก็มีความเกี่ยวข้องแล้วเราก็สามารถจะใช้มันได้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือฝรั่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีความคิดที่ค่อนข้างก้าวหน้านะครับเวลาที่เขาถามอะไรเขาก็จะถามเลยนะครับเขาไม่ได้เก็บเงียบไว้เหมือนคนไทยที่เวลาที่ เราจะรู้สึกว่าถ้าเราพูดอะไรผิดเราถามแล้วอาจารย์จะด่าเราไหมอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะไม่กล้านะครับแต่ถ้ามาอเมริกาเนี่ยต้องกล้านะครับ เราก็จะต้องไปลุยกับเขานะครับเราจะมีความรู้เราเก็บไว้ในหัวอย่างเดียวถ้าเราไม่พูดเนี่ย อาจารย์เขาจะไม่รู้เลยนะว่าเราคิดยังไงแล้ว เขาจะมีคะแนนด้วยในบางที่นะครับคือเขาเรียกว่าเป็น participation score ก็คือถ้าเราอยู่ในห้องเรียนแล้วเราไม่พูดไม่ตอบไม่อะไรทั้งสิ้นต่อให้เราได้คะแนนดีเราก็รู้สึกว่าไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันประหลาดนะฮะมันไม่พูดมันไม่อะไรมันสนใจเราหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทางอเมริกาเนี่ยแตกต่างกับประเทศไทยนะครับ ไม่มีคำถามคำไหนที่เราคิดว่าโง่นะครับ <laughs> ตรงนี้ต้องบอกตรงๆนะครับเราไม่มีคำถามโง่นะฮะเรามีแต่คำถามที่ เราควรจะถามถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราต้องถามไว้ก่อนนะครับเพื่อว่าถ้าเราไม่รู้โอเคเราไม่รู้แล้วเราจบไปแล้วเรายังไม่รู้เหมือนเดิมเนี่ยอันนี้คือปัญหานะครับแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราถามแล้วต่อไปเราจะได้รู้เนี่ยโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งที่อเมริกาจะแตกต่างกับประเทศไทยคนที่จะมาต่างประเทศเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ข้อนี้ไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ถามว่าแล้วทำไมผมอยู่อเมริกาต่อนะครับแล้วก็สมัครงานที่อเมริกาในด้านการแพทย์เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเราเองให้ ที่ที่เขาจะรับเราทำงานเนี่ยเขาเห็นคุณค่าในตัวเรานะครับหรือว่าทางผมเนี่ย ผมจะ ชอบในแง่ของการสอนนะครับหรือว่าการที่ทำในสิ่งที่อาจจะมีความยุ่งยากสักเล็กน้อยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมชอบเรื่องการปลูกถ่ายปอดเรื่องของภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกันนะฮะ แล้วก็ด้านนี้มีคนทำค่อนข้างน้อยดังนั้นถ้าคนทำค่อนข้างน้อยในการแข่งขันมันก็จะน้อยไปด้วยถูกไหมฮะแล้วก็สถานที่ที่ต้องการเราจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นสถานที่ใหญ่ๆเลยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเพราะมหาวิทยาลัยเล็กๆเนี่ยเขาก็ทำการปลูกถ่ายปอดไม่ได้นะฮะเขาต้องมี มหาวิทยาลัยใหญ่ๆพวกนี้เขาต้องการเรานะครับเราก็เป็นการที่เราสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็แข่งขันกับเขาได้นะครับทีนี้การอยู่ที่นี่มันก็มีข้อดีนะฮะ ก็คือว่า เราจะมีชีวิตที่อย่างน้อยๆนะครับด้านการงานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันแยกกันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็เรามีเวลาให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมชอบนะครับ แต่แน่นอนว่าความสะดวกสบายก็ไม่เหมือนเมืองไทยในบางอย่างเช่นว่าถ้าผมอยากจะกิน ข้าวขาหมูตอนตีสองเนี่ยเมืองไทยหาได้ฮะที่นี่ไม่ได้ <laughs> ที่นี่3 ทุ่มก็ปิดหมดแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีร้านบางร้านเปิดแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่ผมอยากจะทำอะไรมันก็มีตอนไหนได้นะครับตรงนี้ ก็แตกต่างกันนะครับ วัฒนธรรมก็แตกต่างกันเราอาจจะต้องปรับตัวบ้างนะครับแล้วก็ที่แน่นอนว่าเรามาอยู่อเมริกาเราก็ ต้องพึ่งตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคนไหนที่หวังพึ่งครอบครัวพึ่งพ่อแม่พึ่งแฟนพึ่งญาติพี่น้องอันนี้อาจจะต้องผิดหวังเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเราทำทุกอย่างเองนะครับคือทำอาหารกินเอง ซักผ้าเอง รีดเสื้อเองทำความสะอาดห้องทุกอย่างทำเองติดต่อ หน่วยงานต่างๆภาษีอะไรทุกอย่างเราทำเองหมดนะครับที่เมืองไทยอาจจะไม่มากขนาดนี้แต่ก็ถ้าโตแล้วก็อาจจะเป็นจะต้องทำถูกไหมฮะ หรืออาจจะมีคนช่วยที่นี่มันไม่มีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ลำบากเกินความสามารถนะครับทุกๆคนที่มาที่อเมริกาเนี่ยผมก็เห็นส่วนใหญ่ก็จะลำบากแค่ประมาณ3เดือน6เดือนแรกหลังจากนั้นก็จะโอเคกับทุกคนนะครับฉะนั้นคนไหนที่คิดจะมาที่อเมริกาเนี่ยหรือประเทศอื่นอะไรก็แล้วแต่ก็ศึกษาให้ดีนะครับ พยายามดูเรื่องดูหนังเกี่ยวกับประเทศนั้นมากๆเพราะว่าเราจะได้ซึมซับวัฒนธรรมของเขาเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อแบบไหนที่เขาโอเคแบบไหนที่เขาไม่โอเคเขามีคำพูดแบบไหนที่เราควรจะใช้นะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษที่ประเทศไทยกับภาษาอังกฤษที่อเมริกาเนี่ยบอกเลยว่าต่างกันเยอะมากนะครับ เวลาที่เราเรียนเวลาที่เราเขียนนะครับกับเวลาที่เรามาใช้ที่อเมริกาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อวิธีการเรียนอย่างเดียวอาจจะไม่รอดนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้การศึกษาจากพวกหนังอะไรพวกนี้ช่วยได้นะครับ แล้วก็ฟังข่าวอ่านข่าวเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ต้องพยายามต้องอดทนนะครับ ไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าทิ้งความฝันถ้าเราจะมานะครับ มีหลายคนท้อก่อนนะครับก็คือยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นถ้าสอบมาที่ต่างประเทศอย่างที่อเมริกาเนี่ย ในช่วงแรกคือทางอเมริกาเพื่อนผมในคลาสเดียวกันนะครับก็มีคนสนใจที่จะมาสอบมาต่างประเทศกันค่อนข้างเยอะในช่วงแรกนะครับแต่พอเขาเห็นสิ่งที่จะต้องผ่านต้องเจอต้องอ่านเนี่ยเขาก็ มีหลายคนเขาถอยไปเหมือนกันนะฮะแล้วก็คนที่สอบจริงๆเนี่ยมีส่วนที่อาจจะไม่ไหวนะครับแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อละก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่มาได้จริงๆก็ต้องมาสู้แบบนี้ต่อสู้สัมภาษณ์ ย้ายเมืองไปเรื่อยๆสัมภาษณ์ตามที่ต่างๆต้องไปนอนตามโรงแรมเล็กๆ3ดาวบ้าง5หรือ2ดาวบ้างไปอยู่ตามบ้านเพื่อนบ้านรุ่นพี่อะไรเงี้ยฮะ เขาก็ช่วยกันเยอะไปอยู่ตามบ้านคนไทยที่รู้จักอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณคนพวกนั้นที่ ช่วยให้หลายๆคนที่เป็นคนไทยนะครับมาต่างประเทศได้ก็คนพวกนั้นก็มีส่วนมากๆนะครับ ก็มันก็ลำบากนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ทำให้เราเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมาต่างประเทศได้นะครับตรงนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับที่อยากจะมาต่างประเทศนะฮะอย่าทิ้งความฝันพยายามเข้าไว้แล้วก็ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงอย่าท้อครับต้องลุยลูกเดียวฮะแล้วถ้าก็ท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าอาชีพใดผมก็เห็นว่ามาที่อเมริกาได้นะครับเช่นทหารเป็นต้นก็มาอเมริกาได้นะครับอยากไปเป็นทหารอเมริกาเป็นได้ครับเป็นตำรวจอเมริกาคนไทยก็เป็นครับ อยากมาเป็น บัญชีที่อเมริกาเป็นติวเตอร์เป็น ทำร้านอาหารทำอะไรก็ทุกสายผมเห็นมาหมดแล้วว่ามีคนไทยทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นครับถ้าท่านจะมาจริงๆมันต้องมาได้ครับ ก็ต้องอย่าท้อครับต้องลุย แล้วก็อย่าไปฟังคนอื่นที่เขาให้ความเห็นเป็นลบกับเรานะครับอย่าให้ตรงนั้นมาบั่นทอนกำลังใจของเราถ้าเราจะมามันต้องได้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ